สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูโมในหน่วยโลกสวยด้วยสีสัน และในวันนี้คุณครูโมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่มีชื่อกิจกรรมว่า ขนมจีบทายใจ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาบริหารกล้ามเนื้อนิ้วมือไปกับกิจกรรมเบนยิมเพลง Ten Little Finger เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
One little, two little, three little fingers, four little, five little, six little fingers, seven little, eight little, nine little fingers, ten little fingers on my hand.
ตอนนี้เด็กๆก็มีความพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันแล้ว เราไปเรียนรู้อุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ได้แก่ กระดาษนิตยสาร และดินสอค่ะ ขั้นตอนแรกให้เตรียมกระดาษนิตยสารขึ้นมาค่ะ แล้วพับมุมขวาบนลงมาซ้ายล่าง ใช้นิ้วรีดให้เรียบแล้วกางออกค่ะ จากนั้นพับมุมซ้ายบนลงมาขวาล่าง ใช้นิ้วรีดให้เรียบแล้วก็กางออกค่ะ จากนั้นหมุนกระดาษตามคุณครูโมค่ะ แล้วพับมุมด้านล่างเข้ามาที่ตรงกลางของกระดาษเลยค่ะ ทำแบบนี้จนครบทุกมุมเลยนะคะ จากนั้นให้พลิกกระดาษมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วให้เด็กๆหมุนกระดาษแบบเดิมเลย แล้วพับเข้ามาตรงกลางของกระดาษให้ครบทุกมุมเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆพับกระดาษครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง ตามภาพที่คุณครูโมได้ทำเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้นิ้วสอดเข้าไปที่ด้านหลังของกระดาษค่ะ ตามช่องที่คุณครูโมได้สาธิตให้เด็กๆดูเลยนะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเขียนคำทายใจกันค่ะ โดยรบกวนผู้ปกครองเป็นผู้เขียนคำทายใจให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถเลือกคำทายใจได้ตามความชอบของเด็กๆเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นคุณครูโมเขียนคำว่า ไปเที่ยว กินขนม ได้ของเล่นเป็นต้นค่ะ เมื่อเขียนคำทายใจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้พลิกกระดาษมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วใช้ดินสอเขียนเลขตามที่คุณครูโมได้เขียนลงบนกระดาษเลยนะคะ และตอนนี้เราก็สามารถเล่นขนมจีบทายใจได้แล้วค่ะ วิธีเล่นให้เด็กๆเลือกช่องตัวเลขที่ชื่นชอบค่ะ จากนั้นให้เลือกจำนวน แล้วทำขนมจีบทายใจแบบนี้ตามจำนวนที่เด็กๆได้เลือกค่ะ จากนั้นให้เด็กๆอ่านคำทายใจในช่องที่ตัวเองได้เลือกกันเลย ซึ่งคำทายใจของคุณครูโมก็คือ เรียนออนไลน์ค่ะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆไม่ต้องนำผลงานติดลงบนใบกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆได้เล่นขนมจีบทายใจตามความชอบของเด็กๆเลย และคุณครูโมขอรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ ในขณะที่เด็กๆกำลังเล่นขนมจีบทายใจ และอย่าลืมบอกคำทายใจที่เด็กๆได้มาฝากคุณครูและเพื่อนๆให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย